สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาแล้วครับพี่เอ้ยวันนี้ไปรยาพาไป
ใช่ คราวนี้เราเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นไปยาพามา
ไปรยาพามา
เรามามาที่บ้านของเรา
ครับผมวันนี้คุณไปรยาจะพามาเยี่ยมชมบ้านของเราคือบริษัทโตโยต้าสงขลา
ใช่ แบบ new normal ด้วยนะ เพราะว่า เรามีหน้ากาก
New Normal ใช่ครับ วันนี้เรามาพร้อมหน้ากาก
อืมเรามี face shield
แล้วก็ที่นี่เป็นสาขาสำนักงานใหญ่
ใช่ค่ะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ
ใช่ไหมครับ ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าสงขลาสาขาหาดใหญ่ในนะครับ
ใช่ค่ะสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ
ใช่ไหมครับ ครับผม ตรงนี้เนี่ยร่มรื่นมากเลยครับพี่เอ้ยดูแล้วเนี่ยทั้งต้นไม้อะไรต่างๆโอ้โหดูตรงนี้สิครับ
ใช่
นี่คือเจต่นาเลยนะเนี่ย
ใช เจตนาเลยค่ะ
นะครับนะฮะ
เจตนาเลื้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
เจตนาเลื้อย อันนี้คือต้นตีนตุ๊กแก
ตีนตุ๊กแกค่ะ
ใช่ไหมครับที่พี่เอ้ยตั้งใจเลยที่จะทำให้โชว์รูมที่นี่เนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดใช่ไหมครับนะ
ใช่ใช่ ร่มรื่น
ดูแล้วมันอลังการยิ่งนานมันยิ่งสวยนะพี่เอ้ยแล้วตรงนี้ก็คือต้นหูกระจงสวยๆ
ฟรึม ใช่ ใช่หูกระจงสวย
นะครับก็นี่ก็คือเป็นโชว์รูมที่มาตรฐานที่พี่เอ้ยตั้งใจมากๆเลย
ๆใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราคงจะพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปดูภายในกันว่าเรามีความพร้อมในการรับมือกับวิกฤตในช่วงของโควิดตรงนี้ยังไงถูกไหมครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
New Normal อะไรต่างๆใช่ไหมครับพี่เอ้ยไปเลยครับพี่เอ้ยครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็ใกล้ๆจะปกติแล้วเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ทุกอย่างเริ่มปกติแต่เรา
อืมแต่ว่า ใช่
ยังคงความเป็นมาตรฐานอยู่
ใช่ เราจะพามา
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะบริษัทโตโยต้าสงขลายินดีต้อนรับ
สวยๆเลยนะพี่เอ้ยเนาะนี่คือ่นี่คือทีมทีมงานขายของเรานะครับที่คอยดูแลเวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะได้เจอหน้าตาสวยๆแบบนี้แล้วก็มีมาตรฐานที่เราเรียกว่า
ใช
New Normal อยู่นั่นเองอ่าตรงนี้
ใช่เราต้องทำไงกันบ้างเอ่ย
มีไหมครับ
สามสิบห้าองศา
มีไหมครับ
เอาต่ำกว่าปกติ
สมองมีไหมสมองมีไหม ผมไปก่อนนะแล้วก็
อ่ะสแกนนี้ด้วยค่ะไทยชนะด้วยคิว
อ๋อสแกนครับ อ๋อโอเค
อาร์ code
เพื่อเช็คอินนะคะ
การสแกนไทยชนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้อม สวัสดีค่ะพี่ป้อม ก่อนอื่นขอแนะนำป้อมก่อน พี่ป้อมชื่อจีรพลนาคประดิษฐ์นะคะ เวลาทุกๆคนมาที่นี่จะต้องเจอ จี เอ็ม ของเรา พี่ป้อม
ใช่ครับ คนนี้คือ
น่ารักอบอุ่น
คือแม่ทัพของพี่เอื้อยเลยที่นี่เลย
แม่ทัพที่นี่เลย
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่
นะครับ
Toyota Songkhla สำนักงานใหญ่นะครับที่นี่เรามีบริการพร้อมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นขายบริการศูนย์ซ่อมตัวถังอะไหล่นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับทีมงานของบริษัทโตโยต้าสงขลาโชว์รูมสำนักงานใหญ่นะครับเริ่มต้นจากคุณจตุกรหรือว่าคุณแปมซึ่งเป็นผู้จัดการด้านการขายถัดมานะครับคุณตาลนะครับซึ่งก็เป็นเทรนเนอร์หรือว่าครูฝึกที่จะคอยให้คำแนะนำกับทางด้านลูกค้าแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ถัดมานะครับก็จะเป็นฝ่ายขายของเราเป็นน้องขวัญแล้วก็ น้องใจ ซึ่งจะคอยให้บริการทุกๆท่าน ให้ข้อมูลเรื่องรถ ให้ข้อมูลเรื่องของการซื้อรถแบบง่ายๆ หลายหลากหลายวิธี ฝากทีมงานของ Toyota Songkhla สำนักงานใหญ่ให้กับทุกๆท่าน พวกเรายินดีให้การบริการนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนขายใช่ไหมครับพี่ป้อมตรงนี้
ใช่ ใช่
ใช่ครับ โชว์รูมที่นี่เนี่ยเป็นโชว์รูมที่กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ มีรถให้ชมหลากหลายรุ่น
อืม
นะครับ พื้นที่รับรองลูกค้าทุกท่านนะครับ
นี่พื้นที่เจรจาการขายใช่ไหมป้อม
มา พูดคุยอย่างสบายๆใช่
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับก็คือที่นี่จะออกแนว
ตรงนี้เป็นที่เจรจาการขาย
ใช่
ของ
สบายๆ
อืม
นะครับ
พี่เอ้ครับก่อนอื่นขออนุญาตถอดชิวหน่อยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ปลอดกันหมดแล้วทุกคน
ให้คุณผ่อนสบายๆในสไตล์คุณด้วยบริการสินเชื่อที่หลากหลาย
นี่นะครับ
ใช่ครับ ถามได้ทุกเรื่องนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ทำได้ทุกเรื่องแต่ว่า พอมาอยู่ในโชว์รูมเราสโลแกนจะเปลี่ยนเป็นผ่านทุกคันดันดันทุกเคส
ดันทุกเคสนะครับ
บังคับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาที่นี่แล้วเจอ Toyota Leasing ผ่านทุกคันดันทุกเคสแน่นอน
ดันทุกเคส ผ่านแน่นอน
ครับผม
เราเรายินดีที่จะให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ
นะ นี่เลยครับพี่เอ้ยนี่คือเจตนาของคุณไปรยามากๆมุมนี้สวยๆแบบนี้นะครับโอ้
ใช่ อืมร่มเย็นไหมคะแล้ว
ช่วยบอกหน่อยครับว่าได้คอนเซปต์ยังไง
ได้ยินเสียงด้วยไหม ได้ยินเสียงด้วยไหมได้ยินเสียงมันจะทำให้ไม่อึดอัดเกินไปแล้วก็มีมีเสียงน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยเวลาอยู่ในโชว์รูมมันก็จะมีความรู้สึก
ครับ ใช่ นี่โต๊ะเจรจาเนาะได้ยินเสียงแบบนี้อารมณ์ดีเซ็นง่าย
สบายๆ อ่าโต๊ะเจรจา ใช่เคลิ้มเคลิ้ม
ใช่ครับ
ตรงนี้ครับพี่
อ่ะพี่ป้อมนี่ห้องอะไรคะ
ตรงนี้
ตรง
พี่ป้อม
เรา
นี้ครับ
พาทุกท่านมาห้องไลฟ์สดเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทุกๆท่านในยุคโควิดนี้นะครับ รายละเอียดต่างๆ กิจกรรมดีๆต่างๆนะครับ เราก็ส่งไปให้กับทุกท่านนะครับ จากห้องนี้นะครับ
อ่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุก
สวัสดี
ค่ะ
คนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทีมทีมการตลาดนะคะทีมไลฟ์ของเราใช่ไหมอันนี้อ่า
นี่มีความตั้งใจมากครับนะฮะตรงนี้ก็
ใช่ อยากแนะนำเหมือนกันนะชื่ออะไรคะเนี่ยไข่ไข่กวนนี่คะนี่ชื่ออะไรคะ
ไอ้กวนครับ
บางนกครับ
บางนกน้องมิวค่ะ
นิว
พี่อ๋อย
พี่อ๋อยครับ welcome
ค่ะ
ครับผม
อ่าห้องนี้เนี่ยมันก็จะแปลงสภาพไปเรื่อยๆป่ะพี่จำได้ว่าฉากนี้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแล้วแต่เราอ่าอาเอกมีทุกวันที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ อ่าฝากเลยนะครับก็
ของอาทิตย์
ทุกวันทุกวันเสาร์ครับ
เดี๋ยว ทุกวันเสาร์นะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงครับ
ในเพจ
ในเพจโตโยต้าสงขลา
โตโต้สงขลาเรานะครับ
อ่า
อืม
เข้ามาติดตามกันได้
ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับผมบางนกกับไข่กวนครับผม
อื
ครับผมขอบคุณครับ
ม
น่ารักที่สุดอ่ะ
ดูหล่อๆนะหล่อแบบหุ่นหมี
<laughs>
เมื่อกี้ห้องไลฟ์นะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่ป้อมแอบสะกิดว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูงานฝั่งนู้นต่อใช่ไหมครับพี่ป้อมื
อ ม
ยังไงพี่ป้อมก็เดี๋ยวเราขออนุญาตให้พี่ป้อมนะครับไปปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของเรื่องงานไลฟ์สักนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวผมกับคุณไปรยาจะพาไปดูในส่วนของศูนย์บริการกันอีกทีนึงนะครับโอเค
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ป้อมมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะป้อม
นะครับขอบคุณนะ
สวัสดี
ค่ะค่ะ
ครับ
ครับสวัสดี
แล้วเจอ
โอ
ครับ
กัน
เคนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของศูนย์บริการของเราว่ามาตรฐานขนาดไหนแต่ก่อนไปดูผมเห็นชอบตรงนี้มากเลยพี่เอ้ยอันนี้ไอเดียของพี่เอ้ยแน่นอน
อืม ใช่
ใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เหาะ <laughs> แต่สวยนะอ่า
เดี๋ยวพี่หอ <laughs> โอเคนะฮะดูโล่งนะพี่นะดูโล่งดูดูโปร่งแล้วก็เวลาลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะมีความรู้สึกสบายใจไม่อึดอัดนั่นเองนะ
ใช่ มันดู modern ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ
ใช่ครับพี่เอ้ย
ค่ะ
อ่าทางนี้ศูนย์บริการ
อ่าเลี้ยวมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่พัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับโอ
สวัสดีครับพี่เอื้อย สวัสดีครับวิทย์ครับสวัสดีครับผม
้ครับผม
พื้นที่ที่จะพาชมก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนของศูนย์บริการนะครับที่จะดูแลลูกค้านะฮะ
ครับ
หลังจากออกรถไปแล้วเราก็จะต้องมาเจอกับศูนย์บริการ เจอกับผมที่นี่
นี
นะครับ
่
เดี๋ยวผมจะพาไปชมศูนย์บริการให้นะครับ
ได้ครับพี่พัฒน์ครับผม
ครับ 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 ต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ของศูนย์บริการนะครับ เดี๋ยวเพื่อความชัดเจน เดี๋ยวผมขออนุญาตในการถอด face shield นะครับ เพื่อจะได้เสียงจะได้ชัดเจนมากขึ้น ศูนย์บริการนะฮะก็เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้านะฮะ ซึ่งลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะมีทางรปภนะฮะ พี่ๆรปภก็จะช่วยแนะนำในเรื่องของจุดนำรถเข้ารับบริการนะครับ เมื่อนำรถเข้ามานะฮะถึงบริเวณหน้าศูนย์บริการนะครับ ตรงพื้นที่รับรถข้างหน้านะฮะก็เราก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยนำรถเข้าจอดได้อย่างเพียงพอสะดวกสบายนะครับ แล้วก็มีทางน้องรับรถข้างหน้านะฮะก็จะพร้อมรับรถให้กับคุณลูกค้าได้ตลอดเวลา แล้วก็ในส่วนของพื้นที่นะฮะด้านในนี่ก็จะเป็นของลูกค้านะฮะที่ต้องการที่จะเข้ามาติดต่อ แต่ก่อนที่เข้ามาเนี่ยจะมีน้องๆนะฮะน้องๆเป็นเจ้าหน้าที่ ซี อาร์ ช่วยดูแลคัดกรองให้กับลูกค้าเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมิ เจลฆ่าเชื้อล้างมือให้กับลูกค้า มีเจ้าหน้าที่จะช่วยในเรื่องของการสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะนะครับกับโตโยต้าสงขลา หลังจากที่ลูกค้าได้นั่งรอนะฮะก็จะมีทางผู้บริหารงานให้บริการเพื่อความสะดวกในการแจ้งซ่อมนะครับประเมินราคาซ่อมแล้วก็นัดหมายเวลาซ่อมให้กับลูกค้านะครับรับรองว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับรถที่ตรงเวลาตรงกับงานซ่อมแล้วก็ราคาที่ยุติธรรมให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นโซนอะไหล่นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมในเรื่องของ เจ้าหน้าที่อะไหล่นะฮะซึ่งจะคอยตรวจเช็คอะไหล่ให้กับลูกค้านะครับที่นำรถเข้าบริการหรือต้องการที่จะซื้ออะไหล่กับทางศูนย์บริการโตโยต้าผมก็เจอทางคุณไก่พอดีนะครับผู้จัดการฝ่ายอะไหล่นะครับของโตโยต้าสงขลาสำนักงานใหญ่นะครับ
สำหรับงานของทางฝ่ายอะไหล่นะคะ จะ support อะไหล่ให้กับทางศูนย์บริการนะคะ เพื่อให้เพียงพอกับความต้องการกับปริมาณรถที่มากขึ้นนะคะ ทางฝ่ายอะไหล่ก็ยังมีให้บริการทางด้านการขายนอก ซึ่งมีขายทั้งอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเพิ่มเติมทางฝ่ายอะไหล่ก็มี support ให้กับลูกค้า
ครับก็ขอบคุณทางพี่ไก่นะครับวันนี้นะครับผมที่มาแนะนำงานบริการดีๆให้กับทางลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับ
เราจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูในส่วนของศูนย์ลงซ่อมเรานิดนึงว่าเป็นยังไงอยากให้พี่พัฒน์พาพวกเราไปหน่อย
ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวเชิญเลยครับยินดี
ครับผมโอเคครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมเชิญครับ อันนี้ก็เป็นศูนย์บริการนะฮะของโตโยต้าสงขลาสำนักงานใหญ่นะครับที่นี่เรามีช่องซ่อมทั้งหมดยี่สิบช่องซ่อมนะครับความสามารถในการรองรับรถเข้ารับบริการสำหรับลูกค้านะฮะเดือนหนึ่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย คันนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการและความรวดเร็วในการให้บริการกับลูกค้าครับด้านนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการ High Tech Area นะครับซึ่งจะเป็นศูนย์บริการที่มีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยนะครับมีเครื่องตั้งศูนย์ล้อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็มีระบบวิเคราะห์ปัญหาให้กับลูกค้านะครับในปัญหาที่ลูกค้ารู้สึกว่ามันเกิดปัญหาขึ้นนะฮะยุ่งยากต่อการแก้ไขแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับเราเชื่อว่านะฮะศูนย์ High Tech Area ของเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ปัญหาให้กับลูกค้าเนี่ยได้ตรงตามความต้องการแล้วก็แก้ไขปัญหาให้ลูกค้าได้อย่างลุล่วงได้แล้วก็แม่นยำครับศูนย์บริการ Express Maintenance นะฮะเรามีทั้งหมด ห้า ช่องซ่อมนะฮะซึ่งความสามารถเฉพาะ Express Maintenance เนี่ยเรารับรถได้วันละประมาณ ห้าสิบ คันนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถนัดหมายนำรถเข้ารับบริการเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับ หนึ่งคันเนี่ยเรารับประกันว่าเราสามารถบริการให้ลูกค้าได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแน่นอนครับรถทุกคันนะครับที่เข้ารับบริการกับ Toyota สงขลานะครับหลังจากที่บริการนี้เสร็จนะฮะศูนย์บริการก็จะมีการพ่นฆ่าเชื้อให้กับลูกค้านะครับหลังจากนั้นเนี่ยรถทุกคันนะครับก็จะต้องส่งไปล้างทำความสะอาดภายนอกภายในกับลูกค้ารับรองได้ว่ารถลูกค้าทุกคันที่ออกไปจากโตโยต้าสงขลาปลอดภัยแล้วก็สะอาดทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้รถได้อย่างสบายใจครับเดี๋ยวผมจะพาพี่เอื้อยไปชมแผนกซ่อมสีตัวถังของเรา
อ่า
ว่าจะใหญ่อลังการแค่ไหน
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะเดี๋ยวรถพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเชิญพี่เอื้อยครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ครับครับ
เชิญเลยครับ
ค่ะไปกันเลย
อ๋อพี่อันนี้คือรีโวใหม่ของเราเลยนะครับเปิดตัว
ว้าว หล่อมากหล่อมาก
เปิดตัวได้ไม่กี่อาทิตย์เดี๋ยวพี่พัฒน์พาเราไป
อืม
ครับ
คันนี้เลยเนาะ
บีพี
คันนี้เลยครับ
ค่ะ
เชิญครับพี่เอ้ยด้านนี้เลยครับ
เชิญเลยครับผมเชิญครับพี่เอื้อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปชมแผนกซ่อมสีตัวถังด้วยกันเชิญเลยครับเดี๋ยวบอลจะไปไปชม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นท่านผู้จัดการนะครับแผนกตัวถังและสีสำนักงานใหญ่ที่นี่นะครับเรียกพี่ตุ้ยแล้วกันนะครับพี่ตุ้ยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าที่เข้ามาติดต่อที่แผนกตัวถังและสีก็มาทำหาพี่ตุ้ยได้เลยนะครับสำหรับแผนกตัวถังและสีของเราเราจะมีอยู่สองสาขานะครับก็คือสาขาที่ที่นี่นะฮะที่กำลังพาทุกท่านเยี่ยมชมเป็นสำนักงานใหญ่แล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่สาขาสตูลนะครับท่านอยู่ในจังหวัดสงขลาก็เรียนเชิญที่นี่นะฮะเราเป็นศูนย์บริการที่มาตรฐานนะครับกว้างขวางนะฮะก็ลูกค้าสามารถเข้าติดต่อได้อย่างสะดวกนะฮะมีการซ่อมที่รวดเร็วนะครับก็มาหาพี่ตุ้ยที่สำนักงานใหญ่ได้เลย
ได้แล้วครับยินดีต้อนรับครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับพี่ตุ้ยครับครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในศูนย์ซ่อมของเราอ่ะเรียนเชิญครับเดี๋ยวตามเข้ามาทางนี้ครับ สำหรับศูนย์บริการตัวถังและสีของเราที่นี่นะฮะตอนนี้เองเนี่ยเราก็รับติดต่อกับประกันนะครับเกือบทุกบริษัทประกันในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันซ่อมอู่ซ่อมห้างนะฮะตอนนี้เราก็ยินดีบริการให้กับลูกค้าที่ซ่อมอู่เป็นกรณีพิเศษนะครับที่โตโยต้าสงขลาสำหรับลูกค้าที่มีเบี้ยประกันนะฮะซ่อมอู่ซ่อมห้างก็สามารถเข้ามาใช้บริการที่นี่ได้นะฮะก็จะมีทางเจ้าหน้าที่คอยบริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลาครับในศูนย์บริการของเรานะครับมีช่องซ่อมทั้งหมด ยี่สิบแปด ช่องซ่อมนะฮะก็สามารถที่จะรองรับนะฮะรถลูกค้าเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย คันนะครับทำให้รถลูกค้าเนี่ยสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับสำคัญคือเรามีมาตรฐานเดียวกับมาตรฐานโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดอันนี้ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นนะฮะในคุณภาพการซ่อมของศูนย์บริการ ซ่อมสีตัวถังของโตโยต้าสงขลาเราได้ครับสำหรับสีที่เราใช้นะฮะเป็นสีสูตรน้ำเป็นสีที่ได้รับการรับรองนะครับจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเป็นสีมาตรฐานเดียวกับโรงงานสำหรับห้องพ่นสีของเราเป็นห้องพ่นสีมาตรฐานนะครับเรามีทั้งหมดสี่ห้องพ่นสีเพื่อที่จะรองรับปริมาณรถที่เข้ารับบริการรถทุกคันชิ้นส่วนทุกชิ้นส่วนนะครับเราก็จะต้องพ่นในห้องพ่นสีมาตรฐานโตโยต้าเพื่อให้ได้คุณภาพสีที่ดีที่สุดสำหรับรถของคุณลูกค้าครับสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้นะครับรถที่ผ่านกระบวนการซ่อมทั้งหมดนะฮะเรามีการทำความสะอาดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในให้กับลูกค้านะครับเราก็มีการพ่นฆ่าเชื้อนะฮะสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้ารับบริการนะครับออกไปจากที่นี่แล้วมีความมั่นใจในการบริการแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเคครับพี่พัฒน์หลังจากที่เราชมศูนย์ซ่อมเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าเป็นมาตรฐานมากๆเลยนะครับของโตโยต้าสงขลาของเรานะครับเดี๋ยวก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
ครับ ครับผม ครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องรับรองลูกค้านะฮะลูกค้าที่นำรถเข้ารับบริการก็จะมานั่งรอ
รับรองลูกค้า
ที่นี่
ที่ห้องรับรองที่นี่ครับ
ใช่ และที่สำคัญนะครับตรงนี้สวยงามตั้งใจจริงจากคุณไปรยาด้วยเช่นกันนะฮะตรงนี้สวัสดีค่ะนะ
ครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับว้าวน่ารักจังเลย
ตรงนี้เราก็จะแบบล้างมือ
อ่าเป็นเจลล้างมือนะฮะคัดกรองให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ก็จะ
มีจุด อืม
ค่ะ
มีน้องอ่าแผนกลูกค้าสัมพันธ์ที่จะช่วยบริการ
ครับ
นะครับเรื่องกดเจลล้างมือกับลูกค้านะครับ
ก็
ก็กว้างขวางกว้างขวางไหมครับพี่วิทย์
ใช้ได้เลยเนาะ
กว้างขวางสวยงาม
ค่อนข้างโอเคครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้
สามารถนอนกลางวันได้
relax ได้นะครับเวลาเขามารอรอรับรถก็จะได้ relax ตรงนี้มีทีวีให้ดูมีมี
ครับ ครับ
Wi-Fi ให้เล่น
ใช่
ถูกไหมครับ
เรามีบัตรกาแฟฟรีเค้กฟรีให้ลูกค้าด้วยเนาะ
ครับลูกค้าที่เข้ารับบริการที่นี่นะฮะ
เวลา
อืม
เราจะมีเป็นบัตรคูปองให้ลูกค้า
คูปอง
อืม
เนี่ยได้รับกาแฟที่นี่นะฮะห้องกาแฟเราก็สวยสวยมาก
ใช่ครับ เพราะเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับที่จะเข้ามาใช้บริการที่เราเนี่ยแน่นอนครับไม่ได้รอเปล่าๆเรามีกาแฟให้จิบด้วยนะครับสำหรับที่โตโยต้า
ครับ
เป็นกาแฟสด
สงขลาเราครับ
อร่อยมากครับ
ครับผมไป
ค่ะ
ครับ
อ่า เดี๋ยว
ดีกว่า
ไปดูครับ
พี่พัดพี่พัดพาไปเลยค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาขอคุยกับลูกค้านิดนึงนะครับว่ามาใช้บริการกับที่โตโยต้าสงขลาแล้วลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขออนุญาตไปพูดคุยกับลูกค้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับขออนุญาตนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมภูวดลนะฮะหรือเรียกคุณพัฒน์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดการฝ่ายบริการที่นี่นะครับวันนี้เป็นไงบ้างครับนำรถเข้ามารับบริการที่นี่ อันนี้มามามาบ่อยไหมครับ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกโอ้ดีเลยครับเพิ่งมาครั้งแรกนะฮะเป็นไงบ้างครับในเรื่องของการให้บริการของน้องๆ
ใช่
แล้วก็รวมทั้งสถานที่ที่นี่ลูกค้าเข้ามารับบริการแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
พนักงานให้บริการดีนะคะ ตั้งแต่มาตอนแรกเลยค่ะ ตั้งแต่พี่ยามข้างหน้า แล้วก็มาตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็ให้บริการดีทุกคนเลย
ครับ
มีแบบมาตรการป้องกันตรวจวัดไข้ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ให้ค่ะ แล้วก็มาในห้องนี้ก็คือโล่งสบายดีค่ะ
โล่งสบายแอร์เย็นฉ่ำนะฮะสะดวกสบายกว้างขวาง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะก็ยินดีนะฮะที่เข้ามาเป็นลูกค้าครั้งแรกของโตโยต้าสงขลาสำนักงานใหญ่นะเป็น first impression นะครับเราก็พยายามสร้างความประทับใจให้กับลูกค้านะครับที่เข้ามารับบริการที่โตโยต้าสงขลานะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเป็นลูกค้ากับเรานะครับขออนุญาตครับขอบคุณนะครับผมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เอ้ยครับ จากที่เราได้ชมกันทั้งหมดแล้วนี่คือ
ค่ะ
New Normal ของ Toyota สงขลาของเราเลย
ใช่
ทุกอย่างเป็นมาตรฐานทั้งหมด
ค่ะทั้งขายทั้งบริการนะคะ
ใช่ครับ
เราก็ยังอยากจะฝากอีกนะคะว่าเรามีหกโชว์รูมอันนี้คือสำนักงานใหญ่
ครับ ครับ
เรามีห้าแยกเกาะยอ
หาแยกกย
เรามีสามสิบเมตร
สามสิบเมตรครับ
เรามีระโนด
ระโนดสตูล
สตูลจะนะ
จะนะ
และยังมีสาขาย่อย
สาขาย่อยอีกสาขาหนึ่งครับพี่เอ้ยสาขาละงูนะฮะยังไงก็ขอฝากไว้ในใจของท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะที่ ใช่ค่ะ
ในส่วนของ
ค่ะ
Toyota สงขลาของเรา
เพราะเราบริการเหนือความคาดหมาย
นะครับ คาดหมาย
โดยไม่มีอะไรมากั้น
โดยไม่มีอะไรมากั้นจริงๆครับนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้พี่เอ้ยโอเคไหมครับ
ค่ะ พี่โอเคค่ะ
และพี่เอ้ยโอเค พวกเราก็โอเคครับผม
โอเค พี่ป้อม